สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะจะมา แบ่งปันกวักมรกตด่างจักรพรรดิค่ะ สองก้านนี้นะคะ เราจะส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะ ที่สนใจอยากจะเอาไปชำก้านค่ะ ก้านนี้นะคะจะส่งให้กับคุณธนุนะคะที่อยู่ จังหวัดพิษณุโลกค่ะ ส่วนก้านนี้นะคะ คุณพัฒนะคะ อยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ตัดสดนี่คือใช้มีดตัดก้านนะคะ ทุกคนจะไม่ได้รากนะคะ จะมีไม่มีรากติดไปด้วยนะคะ ถ้าตัดสดนะคะ แต่ถ้าแยกกอเนี่ยเราถึงจะได้รากไปด้วยนะคะ ดังนั้นใครที่รับแบบตัดสดก็คือ เอ่อเราจะใช้มีดเนี่ยค่ะตัดเลยค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนหลายๆคนนะคะ ไม่เข้าใจคำว่าตัดสดค่ะทุกคนก็เลยต้องมาชี้แจง อธิบายกันอีกรอบนะคะ ว่าถ้าตัดสดนี้จะไม่มีรากนะคะ แยกกอถึงมีรากค่ะ จะได้เข้าใจตรงกันนะคะ เวลาเราตัดสดนะคะ เราอย่าตัดตรงนะคะ ทุกคนให้ตัดลักษณะเฉียง เพื่อให้บริเวณโคนต้นนะคะ บริเวณโคนต้นเนี่ยเวลาเรารดน้ำน้ำก็ผ่านได้ดีค่ะ ก็จะทำให้โคนต้นไม่เน่านะคะ ที่บ้านนะคะก็มีต้นแม่พันธุ์แค่ต้นเดียวเนี่ยแหละค่ะ พอได้แบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่สนใจอยากจะเอาไปปลูกนะคะ ส่วนกลุ่มนี้นะคะเป็นกลุ่ม ก้านยังอ่อนอยู่นะคะ ใบยังอ่อนอยู่ค่ะทุกคน ใบอ่อนก็จะมีลักษณะสีเขียวอ่อนแบบนี้นะคะ ถ้าเขาเริ่มใบแก่ใบแก่จัดๆค่ะทุกคน ใบก็จะเริ่ม มีลักษณะด่าง ลักษณะแบบนี้นะ วันนี้มารีวิวกวักมรกตนะคะ ด่างจักรพรรดินะคะ เพื่อเตรียมส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะ เดี๋ยวจะแพ็คส่งให้เพื่อนแล้วนะ ใครสนใจก็ค่อยทักมานะคะสำหรับ การ ตัดก้านสดนะคะ แบ่งปัน เราก็พร้อมจะตัดจากต้นแม่พันธุ์กระถางนี้ส่งให้กับเพื่อนของเรานะคะที่สนใจค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ